สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับในคลิปที่2สูตรที่2นะครับ สูตรแรกผมให้ไปแล้วนะครับถ้าใครยังไม่รับชมก็ไปรับชมได้นะครับในสูตรแรกนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ สลับผลเมื่อวานนี้นะครับผมในสูตรโค้งสุดท้ายก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อวานนี้มาดีกว่าในสูตรแรกนะครับ ในโค้งสุดท้ายเนาะนะครับตัวเด่นให้0นะครับเด่น0เด่น3วิ่งรูดที่3นะครับ เน้นไปในนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับมาดูผลนอยเฉพาะกิจก่อนนะครับ290กับ84นะครับ290กับ84 84หลุดไปนะครับ09มาเข้าตัวกลับนะครับมาเข้าตัวกลับแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับ ก็มานะครับผม ส่วนพิเศษนะครับ838กับ44 44ไม่มีนะครับหลุดไปส่วน38ก็มาตรงๆนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ อยู่ในคู่ตัวเด่นนะครับก็ถือว่ามานะครับผม เนาะเด่น3วิ่งรูดที่3นะครับมานะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ223กับ76 76หลุดไปนะครับ23ก็มาเข้าตัวกลับนะครับ32นะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับ พี่ๆสายวิ่งสายรูด3ก็มาอีกนะครับผมเน้นไปในนอยปกติก็มานะครับเมื่อวานนี้มานะครับผมส่วนนอย VIP นะครับ294กับ62อันนี้หลุดไปนะครับหลุดไปเนาะในนอย VIP ต้องขอโทษด้วยนะครับนอย VIP นะครับสรุปแล้วนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้นะครับในสูตรโค้งสุดท้ายก็มาใน3นอยนะครับนอยเฉพาะกิจแล้วก็นอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นเลยนะครับก็มาในชุดตัวเด่นนะครับผมเนาะแต่ถ้าพี่ๆสายวิ่งสายรูดก็น่าจะมีโชคลาภนะครับสำหรับ วิ่ง3เนาะนะครับวิ่งเด่นรูด3นะครับ ครับผมก็ผ่านไปนะครับสำหรับแนวทางของเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชม แนวทางวันนี้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับว่าจะมีตัวเด่นตัวไหนนะครับที่ผมเอามาฝากนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับ ในสูตรโค้งสุดท้าย ผมก็ยังชอบ4อยู่นะครับ ผมให้ไปที่4นะครับแล้วก็9นะครับผม สายวิ่งสายลูด นะครับสายวิ่งสายลูด ก็ให้ไปที่4นะครับในสูตรนี้นะครับเด่น4เด่น9นะครับ วิ่งลูดที่4นะครับ จับคู่เด่น9ก็จะมีนะครับ90 91 93 ก็จะเอา 92 ด้วยนะครับ ชอบเลขต่ำนะครับ 92 เนาะ นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย 98 นะครับ 90 91 93 92 98 นะครับ ส่วนเด่น 4 วิ่งรุ่นที่ 4 นะครับ ก็จะมี 40 41 42 48 แล้วก็ 49 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสลับ 2 คู่นะครับตัวเด่นเนาะ ส่วนในสูตรนี้นะครับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่ 6 นะครับผม ก็จะเป็น 690 นะครับ 648 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนจะเน้นในนอยนะครับ มัดรวม4นอยเน้นในนอยนะครับในสูตรนี้ VIP ปกติ ก็มาชอบมาในนอยพิเศษนะครับตัวเลขชอบตัวเลขตัวนี้นะครับ กับ VIP นะครับผมถ้าชื่นชอบใจตรงกัน ก็ลองพิจารณานะครับหรือว่าจะเล่นทั้ง4นอยก็ได้นะครับ แต่คือแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC เนาะถ้าเกิดเรามาในนอยแรกนอย2แล้วเราก็ หยุดได้นะครับเนาะอยากให้มานอยแรกนอย2นะครับก็คือหลักๆเลยก็อยากให้มานอยพิเศษเนาะนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับเนาะนะครับอยากให้มาประมาณนี้นะครับเนาะพี่ๆ FC จะได้มีโชคลาภนะครับผม ถ้าแบบ มานอยสุดท้ายอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับเนาะ สำหรับตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นในสูตรนี้ ก็หลักๆเลยก็49นะครับ49 48 49 48นะครับที่ผมชอบ แล้วก็92 92กับ90นะครับ ส่วน3ตัว3ตัวก็นี่เลย648นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ PPFC นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับต้องขอบคุณกำลังแรงใจทุกๆแรงใจนะครับถ้าใครมีโชคมีลาภกับผมก็ไม่ขออะไรมากมายนะครับขอแค่ ชมหนังคายาเนาะแล้วก็กดไลค์นะครับหรือว่า มีเวลาก็กดแชร์นะครับให้กำลังใจกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะครับ มีโชคลาภทุกๆนอยเลยนะครับวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ